แอฟทักษอรโพสต์ล่าสุดชวนสงสัยหลังทิมพิธาบอกแอฟว่าไงผมว่าแบบนั้น เรียกได้ว่าตั้งแต่แอฟทักษอรพักสุขเจริญกลับมาเป็นโสดก็ฮอตมาก และกระแสนั้นมาแรงจริงๆสำหรับทิมพิธาลิ้มเจริญรัตน์หัวหน้าพรรคก้าวไกล ที่ตอนนี้โดนจับตามองเป็นพิเศษแถมหลายๆคนยังเชียร์แอฟทักษอรทิมพิธาให้เป็นคู่กันเพราะเคมีของทั้งคู่นั้นเข้ากันสุดๆแถมอายุก็ยังเท่ากันอีกด้วย ซึ่งก่อนหน้านี้หนุ่มกรรชัยได้ถามแอฟทักษอรในรายการสามแซบหลังมีข่าวทิมพิธา โดยหนุ่มกรรชัยได้ถามว่าตอนนี้ข่าวลือแรงมากเลยซึ่งแอฟทักษอรก็ตอบว่าอันนั้นก็ข่าวค่ะ แล้วความสัมพันธ์กับนนกุลและทางด้านแอฟทักษอรตอบว่าอันนั้นพระเอกอีกเรื่องทางด้าน หนุ่มกรรชัยยังถามต่อว่าโสด 100% ไหมตอนนี้แอฟทักษอรเลิกลากตอบโสดเต็ม 100 บ้างไหม100 บ้างเป็นอันชัดว่าตอนนี้แอฟโสดไม่เต็ม 100% แล้วจ้าส่วนจะเป็นใครนั้นก็คงต้องรอดูกันต่อไป ว่าหนุ่มคนไหนจะได้หัวใจแม่ไปครองวันนี้วันที่ 10 กรกฎาคมทิมพิธาเดินทางมาร่วมพูดคุยในรายการโหนกระแสซึ่งช่วงหนึ่งในรายการทางด้าน หนุ่มกรรชัยจี้ถามสถานะทิมพิธากับแอฟทักษอรโดยได้แกล้งแซวขนาดยุ่งยังเห็นแอบไปกดไลค์ แอฟทักษอรซึ่งทางด้านทิมพิธาตอบกลับแบบยิ้มๆว่านี่สามแซบหรือโหนกระแส คุณแอฟว่าไงผมก็ว่าอย่างนั้นเดี๋ยวคนเข้าใจผิดก็คือเขาตอบพี่หนุ่มครั้งล่าสุดยังไง ก็ตอบตรงกันครับเพราะยังไม่ได้เตรียมกันมาเขาว่าไงผมว่างั้นเป็นเพื่อนที่รู้จักกันมานานครับ ล่าสุดไปส่องไอจีแอฟทักษอรหลังทิมพิธาบอกแอฟว่าไงผมว่างั้นเมื่อคืนเพิ่งคุยกัน ซึ่งพบว่าทางด้านแอฟทักษอรได้มีการโพสต์รูปภาพพร้อมกับได้ระบุแคปชั่นเอาไว้ว่า เอายังไงดีนะซึ่งงานนี้ก็ไม่รู้ว่าเจ้าตัวจะหมายถึงเรื่องอะไรกันแน่ แต่ที่แน่ๆแฟนด้อมส้มเฮกันต่อเนื่องเลยจ้า